เอารำมาให้ปลาในสระน้ำ ไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยครับ อันนี้ว่าบ้านตัวผสม พูดก็ตอนๆก็ได้จ้ะ
พูดตัวตายไป นะ
ได้พูดก็ตอนๆแต่ใจไปจ่อ หรือบทเองก็เดิมจีก หั่นสับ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 ผสม ដើមចេកនេះអានេះក៏ส่งคลังមកយើងចេះចាត់ការ
ខាងចាត់
ខាងលឿនខ្លាំង
យើងឡង
เออ
បងទៅកាងតែពីនោះមកនេះមកវិញ เจอតែ1 ម៉ែត្រ 2 ម៉ែត្រ เจอតែ1 ម៉ែត្រកន្លះពេកកាងយកធំធំអាទូចបើបងវាផ្អើលតែបើបងខ្ញុំញ៉ែផ្អើលតែខ្ញុំចង់មកស៊ីចំណី
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ สำหรับวันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ